ผู้ชมทุกวัยเชิญชมได้แล้วค่ะ Hey ladies
Living in Shape.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นกกลับมาอีกครั้งนะคะกับ Project The Ultimate Makeover ซึ่งจะช่วยคุณสาวๆ ให้ปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์จากภายนอกนะคะ แล้วก็สุขภาพจากภายในให้คุณมีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็มีความสุขมากขึ้นค่ะปฏิบัติการครั้งนี้นะคะ นกขออาสาแก้ปัญหาไขมันเฉพาะส่วนด้วยนวัตกรรมทางการแพทย์ที่ทันสมัย แล้วก็มีความปลอดภัย ซึ่งปัญหาไขมันสะสมเฉพาะส่วนนี้นะคะ ก็เป็นปัญหาที่ผู้หญิงส่วนใหญ่ที่อายุเพิ่มมากขึ้นมีความกังวล ซึ่งไขมันสะสมนะคะ ตามจุดต่างๆของร่างกายคุณผู้หญิงเนี่ยสาเหตุที่เป็นกันเยอะก็คือการขาดการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ การเผาผลาญลดน้อยลงค่ะ คุณผู้ชายที่ดูรายการเราก็อย่าเพิ่งชะล่าใจไปนะคะ เพราะเมื่ออายุเพิ่มมากขึ้น คุณผู้ชายก็มีการสะสมไขมันเหมือนกันค่ะ แต่จะสะสมอยู่บริเวณด้านหน้านะคะ ที่เรียกว่าพุงแล้วก็ข้างๆ ที่เขาเรียกว่า love handle ค่ะ ส่วนปัญหาของคุณผู้หญิงนั้นส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ก้นสะโพกต้นขาแล้วก็หน้าท้องค่ะ เหมือนอย่างแขกรับเชิญคนพิเศษในวันนี้นะคะ เธอเป็น makeup artist ชื่อดัง ที่แต่งแต้มสีสันสวยงามบนใบหน้าสาวๆ มันนับไม่ถ้วนนะคะ แต่ในช่วงระยะหลังนี้นะคะ เธอก็มีความไม่ค่อยมั่นใจในรูปร่าง เนื่องจากไขมันที่สะสมเฉพาะส่วน ในวันนี้นะคะ นกจึงขออาสาช่วยแก้ปัญหาให้เธอเพื่อให้เธอกลับมามีความมั่นใจนะคะ แล้วก็มีความสุขนะคะ กับงานสร้างสรรค์ดีๆ ดังเดิมค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปพบกับปฏิบัติการสุดพิเศษ นกมีเคล็ดลับดีๆ ที่จะช่วยให้คุณยิ้มได้จากการมีสุขภาพที่ดีมาฝากค่ะ เราจะมาเผาผลาญพลังงานกันอย่างเต็มพิกัดด้วยการออกกำลังกายแบบคิกบ็อกซิ่งค่ะ
Cross ฮุก cross cross wave cross ฮุก cross เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนอกจากจะช่วยให้เรารักษารูปร่างที่ดีไว้ได้แล้ว ยังช่วยให้สุขภาพของเราแข็งแรงอีกด้วยนะคะ แต่สำหรับบางคนอาจจะต้องการหลักประกันเพื่อเพิ่มความมั่นใจว่าถ้าหากเกิดการเจ็บป่วย หรือมีปัญหาสุขภาพ ก็สามารถได้รับความคุ้มครองค่ะ การเลือกซื้อแผนประกันภัยสุขภาพจึงเป็นอีกวิธีที่จะช่วยให้เราสบายใจว่าสุขภาพที่ดีจะอยู่คู่กับเราไปนานๆค่ะ สวัสดีค่ะพี่มนต์ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่มนต์มากๆเลยนะคะ ที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญคนพิเศษในรายการ Living in Shape ของเราค่ะเพราะพี่มนต์น่ะเป็นคนที่ช่วยแปลงโฉมให้ทุกๆ
ค่ะยินดีค่ะ
คนสวยมาตลอดเลย กว่าพี่มนจะก้าวมาถึงจุดนี้นะคะ ต้องทำอะไรบ้างคะ
ด้วยอาชีพของพี่มนต์เองเนี่ยเป็นอาชีพที่เราชอบ เราก็ต้องมีความพยายามด้วยนะความสำคัญแล้วก็ทุ่มเทในงานของเราเนี่ยพี่มนต์คิดว่าคนคนนั้นต้องประสบความสำเร็จค่ะอย่างอาชีพของพี่มนต์เนี่ยเป็นอาชีพที่จะต้องใช้ฝีมือนะคะจะต้องใช้แบบว่า อารมณ์และความรู้สึกที่เราถ่ายทอดไปกับงานเราเนี่ยนะคะเราจะย้อนกลับมาหาเราเองพี่มนต์ไปแต่งหน้าใครสักคนหนึ่งพอจะเสร็จงานแล้วก็โทรศัพท์มาหาพี่ว่าขอบคุณมากเลยว่าพี่ทำให้หนูสวยเหลือเกินเนี่ยสิ่งนี้จะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความสุขมากเลยค่ะ
พี่มนมีวิธีในการเติมเต็มหัวใจของตัวเองเนี่ยให้มันมีความสุขล้นปรีก่อนไปทำงานยังไงบ้างคะพี่
ก็ตื่นนอนมาทุกวันเนี่ยต้องคอยเตือนสติตัวเองแล้วก็คิดอยู่เสมอเลยว่าวันนี้เราโชคดีที่สุดเลยที่เราได้ทำงานคือเหมือนกับพูดเข้าข้างตัวเองว่าเป็นอาชีพที่สร้างความสุขให้กับหลายๆคนนะคะทำให้คนเขาสวย
คนที่หวังไว้ว่าวันหนึ่งจะเป็นช่างแต่งหน้าที่ประสบความสำเร็จอย่างเช่นพี่มนนะคะ อยากจะให้พี่มนฝากข้อคิดที่จะช่วยให้เราไปถึงจุดนั้นในอาชีพได้ค่ะ
ก่อนที่เราจะรับงานอะไรก็แล้วแต่นะคะให้ทุกคนจำไว้เลยว่าเราเนี่ยจะต้องมาก่อนนะคนเขาจะยอมรับเองว่าเราเป็นคนมีความรับผิดชอบนะและอย่างหนึ่งก็คือว่า ความมีสัมมาคารวะยิ่งเรามีอาชีพที่จะต้องสัมผัสถูกเนื้อต้องตัวคนแล้วอีกอย่างต้องมีความช่างสังเกตนะฮะหนังสือต้องดูเยอะๆหนึ่งผลงานเราก็ต้องดีด้วยนะฮะต้องพัฒนาตลอดเวลานะฮะ
บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน Living in Shape กับปฏิบัติการแปลงโฉม Living in Shape กับปฏิบัติการแปลงโฉม ปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศพร้อมผัก3สีตราโรซ่า พี่มีปัญหาอะไรที่กังวลใจที่ทำให้พี่ไม่มั่นใจอยู่
มีค่ะมีคือจริงๆแล้วพี่เนี่ยเป็นคนที่ เหลวไหลมากคือไม่ได้ออกกำลังกายเลยอาชีพเราเป็นคนที่ชอบนั่งด้วยนะคะต้องนั่งตลอดเวลาก็เลยจะมีความอ้วนขึ้นแล้วพออ้วนตรงในจุดที่ลงไม่ได้เลยทำไงก็ไม่ลงเนี่ยก็คือเอวหน้าท้องต้นขาเนี่ยด้วยอาชีพเนี่ยต้องแต่งตัวไงครับเดี๋ยวนี้พอใส่กระโปรงสั้นๆหรือแบบอะไรเงี้ยหรือแบบว่าโชว์ขาเนี่ยจะไม่กล้าเลยนะฮะเพราะว่ามีความรู้สึกว่า เป็นอะไรที่ดูใหญ่มากแล้วเสื้อผ้าเนี่ยก็ต้องลูสลงมาหน่อยคือจะเข้ารูปไม่ได้เลยนี่ไม่แทบจะไม่ได้กินเลยนะนก
ใช่ค่ะบางทีทานเท่าเดิมเลยนะคะ แต่ว่าแบบทำไมมันสะสมเยอะมากค่ะ
เวลาพี่ออกกำลังกายนะคะก็แบบสิ่งที่มันจะลงนั่นสิ่งแรกของพี่เลยนะคะที่คือทำให้ผอมสิ่งแรกก็คือหน้า
ค่ะ ซึ่งเราไม่อยากให้หน้าลงค่ะ
ไม่อยากให้หน้าผอมแต่สิ่งที่จะลงเป็นอันดับสุดท้ายก็คือหน้าท้องกับขาที่เราเกลียดมากที่อยากให้มันลง
ค่ะสำหรับเรื่องที่พี่มนต์กังวลอยู่นะคะ วันนี้ค่ะนกมีผู้เชี่ยวชาญนะคะ ที่จะมาคุยกับพี่มนต์อธิบายว่ามีวิธีไหนที่จะช่วยพี่มนต์แล้วก็ผู้หญิงเรานะคะ
ค่ะ
ในช่วงที่มีปัญหาอย่างนี้ได้บ้างงั้นพี่มนต์ไปพบคุณหมอพร้อมๆกันเลยนะคะนี่ค่ะ
ได้ค่ะ
นี่ค่ะ คุณหมอทาคะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนกสวัสดีค่ะพี่มน
ะ ค่ะวันนี้ค่ะก็พาพี่สาวใจดีในวงการให้คุณหมอช่วยแนะนำหน่อยค่ะว่าจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรดี
ก็
พี่มนเป็นไงคะ
จะมีตรงนี้ช่วงห่วงยางตรงนี้ห่วงยางกับเอวกับหน้าท้องเนี่ยซึ่งยังไงก็ไม่ลงนะฮะต้นขายังไงก็ไม่ลง
ปัจจุบันเนี่ยเขามีเทคโนโลยีในการดูดไขมันส่วนเกินเฉพาะจุดเนี่ยออกไปโดยใช้เทคนิคของคลื่นเสียงชนิดพิเศษค่ะเขาจะใช้คำว่า liposelection แทนที่ในอดีตใช้คำว่า liposuction คือดูดเอาไขมันออกมาแต่ liposelection นี่หมายความว่าเลือกทำลายเฉพาะเจาะจงแต่ไขมันไม่ค่อยเกิดการกระทบกระเทือนกับเส้นเลือดเส้นประสาทเนื้อเยื่อรอบๆอะค่ะเพราะนั้นก็จะดูดออกมาได้แต่น้ำเหลวๆของไขมันได้ง่ายอะค่ะ
เอ๊ะแล้ววิธีการทำ liposelection แบบนี้นะคะนอกจากพี่มนต์แล้วเนี่ยเหมาะกับใครบ้าง
คนที่มีไขมันส่วนเกินเฉพาะจุดอย่างเช่นต้นขาหน้าท้องใช่ไหมคะพยายามวิธีอื่นๆแล้วก็ไม่ลงใช่ไหมคะค่ะแล้วก็อันที่สองก็คือคนที่มีความจำเป็นเร่งด่วนอาจจะมีงานสำคัญในอนาคตค่ะทีนี้เนี่ยจะเริ่มทำแหละค่ะคุณหมอวิสัญญีแพทย์ก็มีความชำนาญทางด้านนี้นะคะได้รับการอบรมมาเป็นอย่างดีแล้วก็เป็นแพทย์ศัลยแพทย์ตกแต่งได้ด้วยจะยิ่งดีค่ะที่เป็นสมาชิกสมาคมแพทย์ศัลยแพทย์ตกแต่งแห่งประเทศไทยได้ด้วยยิ่งดีใหญ่
ไม่สำเร็จ
ซึ่งขอบคุณคุณหมอมากๆค่ะวันนี้ก็ให้ความสบายใจแล้วก็ให้ความกระจ่างในหลายๆเรื่องแต่ที่สำคัญอย่างที่คุณหมอแนะนำว่าจะต้องไปหาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
เลย ค่ะ สำคัญค่ะสำคัญสถานที่ที่เหมาะสม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะให้เรามีความมั่นใจนะคะแล้วถึงจะตกลงใจว่าเราอยากจะทำ
ได้ค่ะ
ค่ะค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอเป็นอย่างสูงเลยนะคะ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณ
ค่ะอีกส่วนสำคัญนะคะในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักระยะยาวเนี่ยค่ะก่อนที่พี่มนจะไปหาคุณหมอนกอยากจะขออนุญาตแนะนำนะคะวิธีการกินที่ดีกับสุขภาพที่นอกเหนือจากจะช่วยให้แผลนะคะหลังการทำ liposelection ที่อาจจะมีอาการฟกช้ำอันดับแรกหายเร็วขึ้นอันดับ 2นี่นะคะจะช่วยให้พี่มนสามารถควบคุมน้ำหนักได้ในระยะยาวด้วย
ค่ะ อืมดีจังค่ะ
ค่ะเมนูแรกเลยอันนี้เป็นเมนูที่พี่มนสามารถเลือกนะคะที่จะรับประทานเป็นอาหารเช้าเที่ยงก็ได้
อืม
ก็คือแซลมอนเบเกิล แซลมอนเนี่ยช่วยฟื้นฟูผิวได้ดีมากๆใช่ค่ะ
จะทำให้แผลสวยด้วยใช่ไหมคะ เอาละ
เดี๋ยวเราจะมาบดเหมือนเป็นคล้ายๆเป็นแซลมอนสับ
อ๋อทำเหมือนแบบเป็นตัวเบเกอร์บดอ๋อแต่อะไรฉันก็นึกว่าจะเข้าไปแผ่นอ๋อ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ตามด้วยต้นหอมใช่ค่ะพี่
ตามด้วยต้นหอมนะ
ผักชีลาวเด็ดใบนะคะ อันนี้ไข่ขาวก็เวลาเราทอดเบอร์เกอร์เนี่ยมันจะช่วยให้เกาะตัว แป้งอเนกประสงค์เลยค่ะพี่
หมดเลยป่ะคะน้องขา
พริกไทยดำป่นนะคะ หยิบเกลือใส่ แซลมอนซาลาเปานะคะ ก็ใช้วาซาบิมายองเนสค่ะทา วางหอมใหญ่ ค่ะพี่ request มาว่าอยากทานเปล่าๆแบบไม่มีขนมปัง
ค่ะ
จัดอย่างนี้เสร็จอ้ำเลยพี่
หนึ่งสองสาม อืมไอ้วาซาบิอร่อยมาก
วาซาบิใช่ไหมคะพี่ ขอบคุณค่ะดีใจจังที่พี่มนถูกใจ นกก็มีน้ำขิงค่ะแล้วก็
ไล่ลม
ไล่ลมแล้วก็มีน้ำตะไคร้
ค่ะ
ตะไคร้นี่นอกจากไล่ลมแล้วช่วยขับน้ำส่วนเกินออกด้วยทานน้ำพวกนี้ค่ะโดยที่ใช้น้ำตาลน้อยๆที่สุดหรือว่าไม่ต้องมีน้ำตาลผสมเลยดีค่ะทีนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำได้ง่ายและเก็บไว้ในตู้เย็นได้นานเหมือนกันอันดับแรกค่ะซุปของเรามี2สีสีเขียวเนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะเราจะได้จากบรอกโคลี
อ๋อค่ะ เทลงไปเลยเหรอคะ
ค่ะเทลงไปหมดเลยค่ะ
ปึ๊บ
แล้วก็ครีมชีสไขมันต่ำค่ะ
ใส่ไปเลยแม่
ปึ๊บลงอันนี้เทลงไปได้หมดเลยค่ะ
เทออกไปหมดนี่เลยนะคะ
แล้วก็น้ำซุปนะคะซึ่งอาจจะได้จากการต้มกระดูกไก่หรือกระดูกหมูก็ได้พี่มนชอบพริกไทยดำใช่ไหมคะแล้วก็เปิด
เปิดออก
เลยได้ เดี๋ยวเราจะไปใส่ในหม้อแล้วอุ่นให้ร้อนส่วนที่เป็นสีส้มจะได้จากปลาแมคเคอเรลนะคะพร้อมผัก3สีตรงนี้มีกรดไขมันโอเมก้า 3 ที่ดีกับสุขภาพช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลได้ด้วยแล้วก็ยังช่วยให้ผิวแข็งแรงมีความยืดหยุ่นที่ดีค่ะจะมีทั้งผักแครอทข้าวโพดแล้วก็ถั่วลันเตาซึ่งเพิ่มเส้นใยอาหารแล้วก็วิตามินให้กับมื้อนี้ของเราได้ค่ะครีมชีสนะคะไขมันต่ำเหมือนเดิม
นมพร่องมันเนย น้ำซุป จะต้มไม่เดือดนิดนึง
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเล่นฮูลาฮูปไปด้วยพี่
สวยจนไม่กล้ากิน
ลองชิมดูค่ะพี่มน
ลองชิมดูนะคะ
ก็ง่ายนะพี่
จะทำให้คนที่เรารักเพราะเป็นเมนูที่ดูแล้วตั้งใจ
เมนูนี้ง่ายที่สุดเลยพี่ สลัดอะโวคาโดมะละกอและเกรปฟรุตที่ช่วยสมานผิวค่ะ มะละกอที่นกเลือกใช้ในวันนี้นะคะเป็นมะละกอพันธุ์เล็กนะคะที่ชื่อว่ามะละกอฮาวายคือเนื้อเขาจะมีความแบบความหอม อะโวคาโดที่สุกอะพี่พอเรากดเบาๆนิดนึงมันจะนิ่ม
โทษนะครับ
ปั๊บออกมาจะมีเม็ดตรงกลางให้มันแบบว่าแค่ชนผิว เนี่ยมันก็จะออกมาหมดเกลี้ยงเลยง่ายมากเททุกอย่างลงไปเลยค่ะ
อ๋อ
ตามน้ำผึ้งยืดๆโอเคพี่
โอ้กินเมนูนี้ได้ทุกวันนะไม่สวยไม่รู้ไปสิ
โดน
โดนอย่างแรง
ได้เรียนรู้เรื่องโภชนาการกันไปแล้วนะคะได้เวลาที่นกจะพาพี่มนไปทำความรู้จักกับ liposelection แบบเจาะลึกแล้วค่ะ
ลึกไปเลยค่ะ
ไม่เจ็บกับพี่ไม่เจ็บ
เป็น
โรมรวิน Skin and Body Clinic Living in Shape กับปฏิบัติการแปลงโฉม Living in Shape กับปฏิบัติการแปลงโฉม ผลิตภัณฑ์ SPL มาตรฐานใหม่ของการบริโภค พี่หมอคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแต่ว่าอยากจะถามคุณหมอว่าการทำไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะเจ็บมากไหมคะกลัวเรื่องเจ็บอย่างเดียว
คือ Vaser เนี่ยเป็นนวัตกรรมที่เราใช้คลื่นเสียงความถี่สูงเข้ามาเพื่อที่จะทำให้ไขมันเนี่ยมันละลายเป็น liquid คือเป็นของเหลวก่อนค่อยใช้เครื่องเข้าไปดูดออกมานะครับ
ที่สำคัญคือเส้นประสาทเนี่ยไม่ได้ถูกกระทบกระเทือนเหมือนวิธีแบบเดิม
ใช่ วิธีการก็คือใช้เครื่องมือเล็กๆสอดเข้าไปในชั้นใต้ผิวหนังที่มีไขมันอยู่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปิดเป็นรูเล็กๆนะครับแผลก็น่าจะประมาณสักครึ่งเซนนะทำแถวสะดือได้นะครับหรือแถวๆ bikini line ซึ่งเราสามารถที่จะซ่อนนะครับงั้นเวลานุ่งบิกินี่ก็จะไม่เห็นนะครับ
สำหรับปัญหาของพี่มนก็จะทำในส่วนของหน้าท้องส่วนบนและส่วนล่าง แล้วก็เอวค่ะ
เราไม่ได้ดมยาสลบนะครับเราใช้ให้ยาแค่ให้หลับฉะนั้นผลข้างเคียงจากการให้ยาเนี่ยก็จะน้อยนะประสบการณ์ในการผ่าตัดจะรู้สึกว่ามันไม่ได้น่ากลัวถ้ามีเป็นความดันอยู่ก็อาจจะต้องรักษาก่อนนะครับ
เป็นไงพี่มนตื่นเต้นมากไหม
ตื่นเต้นมากเลยค่ะนกขาเพราะว่าแบบก็เป็นครั้งแรกที่เราทำอันนี้นะคะ
ค่ะโอเคป่ะเดี๋ยวไปด้วยกัน คุณผู้ชมคะ แล้วนกก็ยืนอยู่หน้าห้องนะคะ ที่พี่มนจะได้รับการทำ liposelection ซึ่งห้องนี้เป็นห้องที่ปลอดเชื้อ นกเลยไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในห้องนะคะ ยืนได้แค่ตรงประตูนี้เท่านั้นเอง ฮัลโหลพี่มนเขาเตรียมพี่มนยังไงบ้างอะคะ
ก็ชั่งน้ำหนักวัดสัดส่วน
คุณหมอปัญญาค่ะคุณผู้ชมเตรียมพร้อมที่จะทำ liposelection ให้พี่มนแล้ว พี่มนก็เริ่มเคลิ้มแล้วก็หลับไปแล้วนะคะคุณหมอเพชราซึ่งเป็นวิสัญญีแพทย์ของเราค่ะ ก็อยู่ตรงนี้กับเราแล้วค่ะ
วิธีการที่เราให้ยาคนไข้ก็จะสามารถหลับได้ตลอดของการทำงาน แล้วก็ไม่หลับจนเกินไป โดยเราใช้เครื่องคอมพิวเตอร์โปรแกรมเมอร์ตัวนี้มาช่วยนะคะ ในการให้ยาสม่ำเสมอเพื่อให้ผู้ป่วยนั้นปลอดภัย แล้วเราก็จะกะเวลานะคะว่าจากเสร็จแล้วประมาณ 15 นาทีเท่านั้นค่ะคนไข้ก็จะเริ่มตื่น
หลักการก็คือใช้คลื่นเสียงนะความถี่สูงเนี่ยสั่นสะเทือนจนกระทั่งทำให้เซลล์ไขมันที่อยู่ภายใต้ผิวหนังเราเนี่ยครับมันแตกตัวนะครับจนเป็นของเหลวนะครับเนี่ยเราจะใช้ เครื่องมือเข้าไปดูดเลยเพราะฉะนั้นวิธีนั้นเนี่ยมันจะดูดทั้งพวกเซลล์ไขมันและรวมทั้ง ชิ้นส่วนอื่นๆด้วยเช่นพวก บางส่วนของเส้นเลือดหรือบางส่วนของเส้นประสาทซึ่งอาจจะมีอาการ บอบช้ำมากกว่า
ไม่นักเลงที่คิดค่ะแล้วก็หลับสบายฝันดีด้วยนะคะ
โอ้โห ยังพักฟื้นได้ไม่กี่วันพี่มนก็ออกทำงานแล้วไปเอาใจช่วยพี่มนกันดีกว่าค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ดูนะว่าอาหารของนางแบบนะคะ อันนี้เป็นอาหารของนางแบบนะคะ
พี่มนเก่งจังเลยค่ะที่สามารถอดใจไม่หวั่นไหวไปกับอาหารกองโตนะคะวันนี้นกเลยมีอีกเมนูหนึ่งที่จะช่วยให้พี่มนนะคะสามารถนำไปทำทานเองที่บ้านง่ายแล้วก็เสร็จไวควบคุมน้ำหนักได้แน่นอนค่ะไก่อบข้าวโอ๊ต ซึ่งนกก็เลือกใช้ไก่นะคะที่บรรจุมาในแพ็คแบบนี้เพราะมั่นใจได้ว่าสะอาดปลอดเชื้อแล้วก็สดใหม่จริงๆแล้วเขาก็มีวันเดือนปีนะคะที่ผลิตพร้อมกับวันหมดอายุติดไว้ให้เราตรวจสอบได้อย่างชัดเจนแกะจากแพ็คมานะคะก็สามารถนำมาปรุงอาหารได้ทันที เทส่วนผสมที่เป็นสมุนไพรนะคะลงไปหมักมีปาปริก้านะคะมัสตาร์ดผงพาสลีย์สับ น้ำตาลทรายแดงค่ะใส่เกลือลงไปด้วยนิดหน่อยก็น้ำมันงานะคะก็คลุกเคล้าไว้แล้วหมักทิ้งไว้สักครู่ค่ะ ก็จะต่อยไข่นะคะใส่ลงไป เพื่อความหอมนะคะเราสามารถใส่พริกไทยดำลงไปได้ด้วยนิดหน่อย คลุกทั้งสองด้านค่ะให้แผ่นข้าวโอ๊ตเนี่ยเกาะติดไก่ อบไก่ข้าวโอ๊ตนะคะที่อุณหภูมิ 200 องศาเป็นเวลาประมาณ 40 นาทีค่ะระหว่างที่รอไก่สุกนกก็ผัดแครอทกับถั่วแขกเนี่ยในเนยเตรียมมาไว้โอ้โหกลิ่นหอมเชียวค่ะ ข้าวโอ๊ตดูน่าจะกรอบ เป็นอาหารที่ช่วยควบคุมน้ำหนักและได้โปรตีนที่ดีกับสุขภาพด้วย ในที่สุดนะคะช่วง Makeover ของเราก็ได้ผ่านพ้นมา1 เดือนแล้วถ้าพร้อมแล้วไปพบพี่มนต์คนสวยเลยค่ะ โอ้โห
Saturday night, baby, where you tonight?
พี่หุ่นดีมากเลยค่ะ พี่นางแบบมาเองเลยสวยเซ็กซี่มากเลยค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีครับแต่เป็นนิดเดียวเล็กๆแทบจะไม่รู้เลยค่ะว่าเราไปทำอะไรมาแล้วท้องเราที่เคยยื่นออกมาเนี่ยพอเกิดทำไปแล้วเนี่ยเป็นริ้วๆขึ้นคลื่นหรือเปล่าปัญหานี้ไม่มีเลยค่ะถ้าอยากจะทำทั้งตัวเลย
นะคะนกก็ดีใจด้วยจริงๆเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วพี่มนต์นะคะมีแฟชั่นสวยๆจากสไตลิสต์คนดังพี่เจี๊ยบเอกมลค่ะรูปร่างตอนนี้ค่ะก็เป็นทรงนาฬิกาทรายเลยค่ะพี่เจี๊ยบแนะนำว่าควรจะแต่งตัวยังไง
อกใหญ่กับสะโพกใหญ่เพราะเอวคอดอยู่แล้วใช่ไหมฮะก็คือควรจะปกปิดสักที่หนึ่งแต่วันนี้เราอยากจะเน้นหน้าอกอย่างเงี้ยนะครับเราก็อาจจะใส่เสื้อรัดรูป แล้วก็ข้างล่างบานไหนเราอยากจะแบบเน้นแบบว่าทรวดทรงรัดรูปพอเลือกแบบอะไรที่มันมีดีไซน์ปิดข้างบนปุ๊บข้างล่างเราก็เน้น shape เน้นสะโพกได้ละ
พี่เจี๊ยบเตรียมเสื้อผ้าให้พี่มนต์ใส่ในวันนี้พี่ดูเป็นแบบไหนมาให้พี่มนต์
ครับมีลุคแรกนี่จะเป็นแบบว่าเป็นทางการนิดนึง
Hey ladies.
หุ่นเราได้แล้วอยากท้าทายหน่อยคือใส่ลายขวาง
Hey ladies.
ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนการแปลงโฉมอย่างสมบูรณ์แบบโรซ่าคุณค่าธรรมชาติ บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน โรมรวินสกินแอนด์บอดี้คลินิกขอบคุณคุณหมอธานิสรพี่เจี๊ยบในวันนี้ที่สำคัญพี่มนเองนะคะ ที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมทางบ้านอีกหลายๆคนที่จะดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็มีความสุขกับชีวิต
Baby, I'm fed up with you. I need a rescue.
และขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำรายการสวยๆ ร้านเทซ่า และโรงแรม Ten Face Bangkok ค่ะ
I don't say sorry.
เรามาถึงบ้านพี่เป็ดแล้วล่ะค่ะ ไปพบกับเธอเลยดีกว่า
ผู้หญิงคนนี้มีเทคนิคเอาชนะความแก่
หน้านี้จะไม่มีสารใดๆ มาเจือปน
Living in Shape เสาร์ที่ 8 พฤษภาคมนี้ค่ะ
แก้มหย่อนคล้อย มุมคางไม่ได้รูป ผิวขาดความตึงกระชับ
ถ้าปัญหาเหล่านี้ทำให้ชีวิตคุณเศร้า ส่งคลิปเรื่องราวของคุณมาที่ Living in Shape เปลี่ยนรูปหน้า ปรับชีวิตคุณ
Change Your Life ซีซั่น8ปฏิบัติการย้อนวัย
และที่สำคัญที่สุดขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตาม Living in Shape ค่ะ สุขภาพดีสุดขีด Ultimate Health